เอ้าทำไมอากาศร้อนงี้เนี่ย เฮ้ยร้อนร้อน
เอ้านัดเป็นอะไรน่ะ
เอ้า
เห็นบ่นมาตั้งไกล
ก็ช่วงนี้สิอากาศมันร้อนออกไปซื้อน้ำแข็งให้แม่ เดินกลับยังไม่ถึงครึ่งทางเลยน้ำแข็งละลายเกือบหมดแล้วอากาศร้อนทำให้คนเพี้ยนว่าไหมไฟแว่น
ถึงคิดว่าตัวเองเพี้ยน
ก็เมื่อสามวันก่อนสิฉันเทน้ำใส่แก้วไว้ฉันลืมดื่มวันนี้นึกขึ้นได้ กลับไปดูน้ำหายไปหมดแก้วเลย
ความจริงอ่ะ มันก็เป็นแค่เรื่องธรรมดานั่นแหละ
จะว่าไปน้ำก็มหัศจรรย์นะ เดี๋ยวก็กลายเป็นน้ำแข็งเดี๋ยวก็กลายเป็นน้ำ แล้วก็
ความจริงอ่ะน้ำมันก็ไม่มหัศจรรย์หรอก
ระเหยหายไปอีก
มันสามารถเปลี่ยนได้อีกตั้งหลายสถานะ
แล้วสถานะมันคืออะไรล่ะแล้วมันเปลี่ยนได้ยังไงเนี่ย
ปะเพื่อนนัด เดี๋ยวเราไปหาที่เย็นๆคุยกัน สถานะของสารนะนะ มีอยู่ด้วยกันเนี่ยบนโลกใบเนี้ย แล้วก็มีอยู่กันสามอย่างนะ คือของแข็ง ของเหลว และก็แก๊ส ของแข็งอ่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือก้อนหิน ไอ้ที่เรานั่งเนี่ยก็เป็นของแข็ง ส่วนของเหลวอ่ะ ก็คือน้ำในบ่อ แล้วสุดท้ายแก๊สก็คือ ก็คือไอ้นี่ ไอ้เนี่ยนะ คือแก๊สลอยอยู่บนรอบตัวของเรา
แล้วทำไมน้ำมันถึงมีหลายสถานะล่ะทั้งของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊ส
อ๋อก็เพราะว่ามีพลังงานการเปลี่ยนสถานะนั่นแหละ จึงทำให้น้ำเนี่ยนะ สามารถเปลี่ยนไปได้หลายๆสถานะ ทั้งของแข็ง ของเหลว และก็แก๊ส หรือเรียกอย่างง่ายๆ ก็คือ
แล้วมันคืออะไรล่ะพลังงานความร้อนแม่แม่ช่วยอธิบายหน่อยสิ
พลังงานความร้อน แล้วก็ลืมไปอ่ะ เดี๋ยวเราลองไปหาพี่หนังสือดูไหม
เฮ้ยแล้วถ้าอันนี้
สวัสดีจ้าน้องฝ้ายแว่น วันนี้มีเรื่องสงสัยอะไรกันเหรอคะ
อ๋อ พอดีว่าฝ้ายอยากจะทราบเรื่องพลังงานความร้อนที่ทำให้สถานะของสารเปลี่ยนไปค่ะ
แล้วน้องๆรู้จักสารทั้งสามสถานะกันหรือยังคะ
พี่หนังสือทบทวนให้ก็ได้ครับ เลี้ยงโต๊ะจีนกอยวะ
ของแข็งจะมีแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลมาก โมเลกุลอยู่ใกล้ชิดกัน ทำให้รูปทรงคงตัว เช่น ก้อนหิน โต๊ะ เก้าอี้จ้ะ ส่วนของเหลว แรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลมีค่าน้อย โมเลกุลเคลื่อนที่ไปมาได้บ้าง ทำให้มีรูปทรงเปลี่ยนตามภาชนะที่บรรจุ เช่น น้ำหวาน น้ำปลา เป็นต้น และแก๊ส มีแรงดึงดูดระหว่างโมเลกุลน้อยมาก จนโมเลกุลของแก๊สอยู่ห่างกัน เคลื่อนที่อย่างอิสระ เช่น อากาศ และแก๊สต่างๆ จ้า โอเค เด็กๆ ต่อไปนี้เรามาดูพลังงานความร้อนที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะกันนะคะ ในช่วงนี้จะมีพลังงานความร้อนที่ให้แก่น้ำแข็ง ซึ่งทำให้โมเลกุลเดิมของน้ำแข็งที่ยึดติดกันแน่นเคลื่อนที่ออกจากกัน ทำให้น้ำแข็งเริ่มละลายกลายเป็นน้ำ ต่อมาเมื่อน้ำแข็งละลาย น้ำก็จะเริ่มมีอุณหภูมิสูงขึ้น จนเริ่มเดือด เป็นไอที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียส นี่ก็เป็นการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งเป็นของเหลวและเป็นแก๊สนะจ๊ะเด็กๆ ในการเปลี่ยนสถานะบางอย่างเช่น น้ำแข็งแห้ง ถ้าให้ความร้อนแก่น้ำแข็งแห้ง จะเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นแก๊ส เราเรียกการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นแก๊ส นี้เรียกว่าการระเหิด เข้าใจหรือยังจ๊ะเด็กๆ
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วครับ